ฉัน อยากจะฟาดหน้าคุณ เอาล่ะวันนี้เรามาอยู่กับเอ่ออาวุธใหม่นะที่เป็นอาวุธมีดที่มันเป็นเอ่อกระบองสองท่อนนะ ก็ damage สองร้อยนะผมแล้วก็ระยะการฟันเนี่ยอยู่ที่แปดนะครับซึ่งมันฟันใกล้มากนะผมฟันแบบ ใกล้ๆอ่ะเหมือนแบบต้องเอาหน้าแนบเลยนะครับ ก็ถ้าเป็นมีดอื่นๆเนี่ยระยะการฟันมันก็จะแบบแตกต่างกันออกไปนะผม หรือนวมอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวนวมมาไว้ part หน้านะผมเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นนะครับวันนี้เนี่ยเอา กระบองดีกว่านะ ก็เออ กระบองเนี่ยมันฟันแบบ single shot นะครับ single shot ก็คือแบบว่ามันก็เหมือนมีดอื่นๆแหละที่แบบว่า ฟัน ฟันแค่แบบว่าครั้งเดียวนะครับแต่ว่าแอนิเมชันมันเป็นแบบ สองรอบอะหรือเปล่า ไม่รู้โอเค คือมันไม่ได้เป็นการมารีวิวนะมันคือการมาเล่นนะครับผมเพราะว่า คือรายละเอียดเนี่ยผมไม่ค่อยแน่ใจนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่ารีวิวไม่ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวเราเอามาเล่นกันนะผมส่วน perk ก็แนะนำนะผมเอาเป็นแบบ นี่เลยเอาแบบนี้นะผมก็มันจะได้แบบ วิ่งฟันวิ่งฟันวิ่งฟันแบบว่าสบายใจเลยนะโอเค ก็เดี๋ยวแบบว่า เราไปเล่นโหมดธรรมดากันนะเพราะว่าเล่น rank เนี่ยโอ้โหเจอแต่พวกระดับจักรวาลนะสู้ไม่ไหว map ที่แนะนำก็เป็น Shipment นะครับเพราะว่า map มันเล็กและเมื่อ map มันเล็กแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะไปไล่ตีตูดพวกมันได้นะ โอเค เราไปลุยกันเลยครับ ฮะ มาก็เอาเลยอ่ะโอ้โหแม่งเจอคนว่ะ <laughs> แป๊บนึงนะผมนึกว่าจะเจอบอทนะครับ แม่งยังเจอคนอยู่นั่นน่ะ เอาเปล่า เดี๋ยวขอฆ่าคนก่อนนะหนึ่ง เฮ้ยขอขอฟันหน่อย ขอฟันหน่อยพวก เอ้ยเอาไป ฟันหน่อยดิ เออ จับหักคอ ไว้มันอยู่ไหนวะเออ ไอที่ผมบอกว่ามันเหมือนฟันสอง step เพราะอะไรครับเพราะว่านี่นะผม เนี่ย เดี๋ยวคอยดูนะครับ คือแบบถึงมึงเห็นอย่างนี้มันฟันครั้งเดียวใช่ไหมครับผม แต่ว่าแบบว่าแอนิเมชันมันเป็นสองรอบอะครับเดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูนะครับผมแบบว่าแอนิเมชันมันไปแล้วแต่มันเพิ่งฟันนะครับ เอ้า มันจะเป็นแบบเออเดี๋ยวเดี๋ยวลองกับ bot นะ bot อยู่ไหนวะ นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะ เฮ้ยผมไม่รู้จะอธิบายยังไงให้ให้มันเห็นภาพแบบ เออ เนี่ยปะตอนกระบองมันขึ้นอ่ะ มันก็ยังโดน damage อยู่ดีนะครับ ตอนแอนิเมชันกระบองมันขึ้นมันโดน damage ด้วยนะครับแบบว่า ถ้าแบบ ตอนกระบองมันลงแล้วแล้วเราเราแบบทำ damage ไม่โดนอ่ะ เอ้ยทำไร เอ้ย
Targets in sight.
ตาย Hello boy เนี่ยรอบนี้โดนละ เฮ้ย มาเด้ เฮ้ยโดนเว้ย เดี๋ยวกดกดบิดบิดใส่ เอ้ย โอ้มาเด้ เออหักคอ เออ ผมว่า มันเป็นแบบ เนี่ยปะ ตอนกระบองมันขึ้นอ่ะมันโดน damage อีกรอบหนึ่งนะครับผมว่ามันเป็นสองสองสองจังหวะนะครับผม ทำอะไรเนี่ย เออมาเด้ เอ้า โอ้เจอคนไหม เออมาเด้กูก็มีปืนนะเว้ย โอ้เอาอีกแล้วเจออีกแล้ว เออมึงสู้ปืนนี้ไม่ได้หรอกปืนนี้แม่งโหด ไม่อยากเล่นเท่านั้นแหละ เอ้ยพวกมึงอีกแล้ว
Targets in sight.
เอ้ยมึงอีกแล้วเหรอตายไปซะ เออ แพ้ดิ โอ้โหนี่ค่าสี่สิบเจ็ดตัวเลยเหรอวะ สุดยอด เอาละสำหรับนี้ขอพักไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะน่าจะพอหอมปากหอมคอแล้วก็น่าจะหนุกหนานพอสมควรเลยก็ เป็นเอ่ออาวุธมีดที่ค่อนข้างที่จะเอ่อมีความเกรียนพอสมควรนะครับ <laughs> โอเค ก็ไว้เจอกับ part หน้านะผมสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่เนี่ยถ้าหากชอบใจชอบใจก็อย่าลืมกดติดต้องติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมโอเค สำหรับคนต้องการ donate ค่าขนมเนี่ยมีลิงก์อยู่ด้านล่างด้วยนะครับผมโอเคไว้เจอใหม่กับ part หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมบ๊ายบาย